สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาหาพระบวชใหม่ นะครับ พามารับชมครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ เอฟ ซี ก็ถามนะครับผมบ่าวเฒ่านะครับไปหาพระบวชใหม่ในเด้อ มีเขามีหลุดนะครับท่านผู้ชม เดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับผมเดี๋ยวจังเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่น้ำกัน นะครับผมบรรยากาศฮ้อนพี่น้อง ด้านหลังนี่เป็นทุ่งนานะครับผมอุ้ยเขากำลังงามท่านผู้ชม เขากำลังงามนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปถ่ายให้เบิ้ง นะครับ ตรงที่เพิ่นสร้างวัดนะครับนะครับนะครับที่สร้างกำแพง มี เอฟ ซี เพิ่นฝากรวมทำบุญมานำนะครับท่านผู้ชม เอานะครับไปชมไปฟังน้ำกันพี่น้องนะครับงวดเขากะเขาดีนะครับงวดลุดกะลุดนะครับท่านผู้ชมอ่า เอฟ ซี ถามมานะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผมเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่น้ำกันครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าสู้ๆบุญสาธุบุญ
อ่าท่านผู้ชม มี เอฟ ซี เพิ่นฝากรวมทำบุญกำแพงวัดนะครับผม
อ่าสาธุเด้อ เอฟ ซี เด้อ
สาธุ อันนั้นก็จะเป็น ชื่อนะครับเพิ่นฝากเพื่อจะได้ให้ให้สร้างเขียนใส่กำแพง
อืม ได้ได้
นะครับท่านผู้ชมสาธุบุญน้ำเด้อนะครับผม
บ่ต้อง
จังไดครับงวดนี้หลวงพี่
เอาสูตรใหม่ไปเลยให้เบิ่งสูตรไป
เปลี่ยนสูตรไหม
แม่นเปลี่ยนหมด
อ่า เปลี่ยนหมด
เอาอืม
โอ้เอาสูตรใหม่ให้เบิ่งเลยติหลวงพี่
เอาให้เบิ่งเลยหมอนดีมันเข้า
ครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่
แม่น
ที่จะลงให้งวดนี้
แม่น
อ่า
มันมากินกับได้อยู่หากบ่ได้เอาออกให้ เอฟ ซี
ครับ
ก็ได้หลายสูตรนี่แหละ
อืม
ค่ะ
ลองมาสองงวดเมื่อกี้นี่แหละก็เลยเอาไว้เก้าสี่ล่างตรงๆเลย
ลองไปอ่าคือว่าคำนวณไปแล้วสองงวด
แม่น
มันเดินดีปิวไปแล้วครับอาจารย์
มันเดินดีก็เลย ก็เลยสิเอาให้ลองเบิ่งนะทำบ่มักกัน
อืม
บ่ต้องพาวก็ได้เบิ่งก่อนก็ได้
ตัวน้อยอาจจะบ่เห็นพี่น้อง <laughs> เห็นบ่เดี๋ยวบ่เฒ่าจังจะ อันนี้คือ หลวงพี่ปรับปรับสูตรใหม่เพราะว่าถ้าสูตรใหม่ถ้าเฮ็ดอันนี้หลวงพี่เฮ็ดย้อนหลัง
ครับสูตรใหม่ แม่น
ครับ
ก็เห็นมาคุยงวดคุยงวดอยู่แต่บ่ได้เอาออกให้เบิ่งอะนะ
อ่า
ก็เลยบ่ได้เอาจับนั่นนี่ให้
ครับ
ลองเบิ่งซะก่อนนะ
อืม
วันนี้เมื่อกี้นี่ก็เลยผู้เจ้าก็เข้าอยู่เก้าสี่ตรงๆนี่มันเป็นหลักหน่วยหลักหยัง
อืม อืม ครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่นี่
ครับ
มันสิเป็นหน่วยเป็นหยังอยู่นี่
อืม
วันนี้ก็เลยลองเบิ่ง
ครับ
อืม
วันที่แล้วถ้าถ้าจับกับเขายินมาครับผมอืม
ลองเบิ่งอีก แม่น ผู้เจ้าก็ได้เก้าสี่นี่แหละลอตเตอรี่
อ
อืมค่ะ
ื ม
เอาตรงๆเลยนะ
อันนี้อันนี้ของงวดนี้บ่ครับผม
แม่นลองเบิ่งผู้เจ้าลองซื้อเบิ่งบัดนี้งวดนี้
อืม
เดี๋ยวจับคู่ไว้ให้แล้วล่ะคำที่นั่น
จับคู่ไว้ให้แล้วอันนี้ให้เบิ้งให้เบิ้งที่คำนวณนั่นบ่ครับผม
แม่น แม่น
หนึ่งเก้าเก้า หกศูนย์หกเก้าหกสี่อ๋อนี่เป็นสูตรลอยมาไล่ตัวนี้ครับผม
แม่น
อืมสูตรลอยมาไล่
แต่ร้อยร้อยมาลายตัวนี้มันสิเป็นอีกจังนึงอยู่นี่นี่
อ๋อก็จะคัดออกมา
คัดออกมานี่
อืม
หลักหน่วย
เอาได้ลอยมาไล่ลงมานี่แล้ว
อืม
ได้ตัวนี้กระต่อได้หกกระต่อเจ็ดแปดมา อืม
เพราะมันเป็นหน่วยของมันอยู่นี่
ครับ
อันนี้ งวดเมื่อกี้นี่ก็สี่บานี้มันงวดนะมันก็ได้เจ็ดนี่
ครับ
มันก็มาเจ็ดนี่
อืม
ตอนงวดมันออกหกเจ็ดแต่บ่ได้ทันเอาออกให้เบิ่ง
ครับ
ลองเบิ่งซะก่อนว่าซั่นสองงวดก่อนนะ
อืม อืม
มันได้งวดที่สามนี่
ครับ
สูตรนี่
อืม
อ่า
เอาท่านผู้ชม นะครับ ปรับเปลี่ยน
เปลี่ยนมันบ่ไหวแล้วบ่เปลี่ยน
นี่ได้มาแล้ว โอ้ นะครับ
บ่มักก็เบิ่งไว้ก่อนงวด
ตัวใดแน่ล่ะครับหลวงพี่
สี่สามศูนย์
ครับ
สี่สามหนึ่ง
ครับ
สี่สามสามศูนย์สามหนึ่ง
ครับ อืม
ล่างก็สามคู่
ครับ ล่างสามคู่
ทำมาตามสูตรอีกมันคือหนึ่งอยู่ล่างหน่วย
ครับ
ล่าง
อืม
ค่ะ
ถ้ามาตามสูตรสองสูตร
ถ้ามาตามสูตร
แม่น
เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
แม่น
วงกลมที่เจ็ดหนึ่งเลยป่ะครับ
แม่น
โอ้ ชุดบนนี้เด่นทั้งสามคู่ป่ะครับหลวงพี่
แม่นถ้านั่นก็นี่ดิมันก็สิมีตัวนั่นให้อยู่นี่
ครับ
มันก็อยู่ในคู่นี่แหละ วงกลม
อืม เน้นตัวใดล่ะครับผม
อืม มันก็สิ เน้นตัวนี้พี่แหละ
สามหนึ่ง
แม่น
โอ้ ชุดบนบ่มีบ่มีบ่มีอ่าเลขเด่นป่ะครับผม
บนบ่ บนมันก็สิเป็นคู่นี้เลยนี่
ไอ้เลขเด่นเลขวิ่งไหมครับว่าได้
โอ้เลขวิ่งบ่
ครับ
เลขวิ่งมันก็คือ สามเลย
สาม
อืม
บนบนมีสาม
สามหลักสิบ
ครับ
ทำมาตามสูตร
สี่สามศูนย์สี่สามหนึ่งสี่สามสามศูนย์สามหนึ่ง ถ้าเน้นคือสามหนึ่งเลย
แม่น
อืม หลักร้อยเลยครับผมงวดนี้
หลักร้อยคือสี่ตัวเดียว
สี่ โอ้หลักร้อยสี่งวดนี้อ่าจะเป็นจังใด นะครับท่านผู้ชม
อ่า
อันนี้
เบิ่งลองเบิ่งซะก่อนก็ได้
อันนี้ลง
ว่ามันสูตรเก่ามันก็หลายคือว่าแหละมัน
อ่า
<laughs> บ่ถึกแล้วมัน
ก็เลยเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยน
ครับง่ามเข่ากับเข่าสามโตอยู่นะครับสูตรเก่าเนาะหลวงพี่เนาะเออ
แม่น
ปันได้รุดก็ได้รุดติดต่อกันพี่น้อง
ติดต่อกันเลยงวนเพราะว่ามันเข้าพรรษานี่มันแต่ละปีก็เป็นอันนี้นะมันเป็นอะไร
อืม ครับ อืม
ถ้าเข้าพรรษาแล้วผมจะยอมนะก็สิว่าให้ออกพรรษาก่อนนะ
อืม อืม เอานะครับ ล่างนี่ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไปเลยนะครับหลวงพี่
อืม
วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
เจ้าก็ได้หลายแล้วตัว
นะครับ <laughs> วงกลมไปเลยเจ็ดหนึ่ง
แม่น
ได้ไว้แล้วป่ะครับเจ็ดหนึ่ง
ได้ไม่ได้แล้ว
ได้ได้ไว้แล้วเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งหนะครับ
ยังข้าเจ้ายังบ่มาส่งอยู่
<laughs> อ๋อเจ้าได้มาส่งสั่งลอตเตอรี่ไว้
อืม แม่น
โอ้ครับผมอืม
ก็เม็ดทั้งสามตัวนี่แหละผู้เจ้าก็เลยเพราะเมื่อกี้นี่ก็ซื้อลอตเตอรี่ก็เก้าสามเก้าสี่เลยนะ
ค่ะ
เอาตรงๆเลยเมื่อกี้ลองเบิ่ง
กับ ไอ้สูตรใหม่ เอานะครับ งวดวันที่สิบหก กันยา หกเจ็ดนะครับผม ถ้าวิ่งนี่วิ่งสามครับผม
แม่น บนมีสาม
หลักร้อยสี่
สี่กับสามก็ได้คำว่าสองตัวก็ดี
ครับ อืม
ว่ามันสิจับเข้ากันเลยนะ
ครับ
ตัวเด่นมัน
อืม
เป็นสูตรใหม่นะคะ
สามกับสี่แต่ว่าเน้นสี่
แม่น
ครับผม
สูตรใหม่เพิ่งปล่อยงวดแรกนะคะ
ปล่อยงวดแรก
สี่สามศูนย์ สี่สามหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม มีสามศูนย์ นะครับ
ก็ตัดออกมาทั้งสองสูตรนั่นแหละ
สามหนึ่ง นะครับแล้วก็สี่สาม ถ้าเน้นคู่เดียวเน้นคู่ใดครับชุดบนเนี่ย
ชุดบนบ่
ครับ
สามหนึ่ง
อืม สามหนึ่งได้ดีครับ
แม่น
เน้นสามหนึ่ง ชุดล่างวิ่งล่าง วิ่งล่างเจ็ดกับหนึ่ง ครับ
พอนมาตามสูตรนี่เอาตามสูตรบ่แม่นว่าเอาเลขทางนั้นทางนี้ออกได้
ครับ
ค่ะ
<laughs> มาให้เบิ่งแล้ว
คือลงตามสูตร
แม่น
อ่า
ตามสูตร
เด่นเจ็ดเลยครับท่านผู้ชมล่าง เจ็ดหนึ่ง โอ้ นะครับ <coughs> แคปหน้าจอได้ครับท่านผู้ชม
ได้สิบกว่าใบแล้วล่ะเจนหนึ่งก็เลย
สร้างไว้สิบ
เอาอีกอยู่
สร้างไว้สิบกว่าใบแล้วลอตเตอรี่พี่น้องไปหาจิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับ
เมื่อกี้นี่ก็เก้าสี่กันสั่งมาอยู่มีแตะบอลยก
โอ้เสียดายมากคงสุดท้ายไอ้หลวงพี่กับบ่ลงให้เนาะ
ว่าอยากเบิ่งซะก่อนนี่แหละมันมันให้แน่ใจซะก่อนนะก็เลยบ่ทันได้เปิดไปใส่
อืม อืม อ่า เอาพี่น้องเอางวดนี้นะครับเนาะถือว่าสูตรใหม่ นะครับหลวงพี่บอกลงให้สูตรใหม่ นะครับท่านผู้ชมอืม นะครับ ชุดบน หลัก
ถ้าอันนั้นมันก็สิเป็นหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนี่แหละอันนี้ตัวกันมันจะสิดอกนี่เอาหนึ่ง
ครับ ครับผม
กันข้างท้ายถ้าเป็นตัวจริงมันคือนี่ย่ำมันหกนี่หมุนหัวขึ้นนี่ดอกครับ
อืม ครับ อืม พี่น้องหลักร้อยสี่
บ่ต้องกลับ ตัวนี้
โอ้เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งตรงตรง
แม่น
ตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพราะว่ามาตามสูตรมันเพราะว่า
อืม
สูตรนี้ก็แต่สองงวดนะเบิ่งมาก็อยู่หลักหน่วยจนหมด
ครับ
ค่ะ
อืม นะครับหลักร้อยสี่ได้พี่น้องเด้อนะครับผม ถ้าเด่นเด่นบนวิ่งบนนะครับเด่นสามเด่นสามกับสี่แหละหลวงพี่บอก นะครับเด่นเด่นขึ้นเด่นสาม
อันนี้คืออันนี้ก็บ่ต้องกลับคือกันนี่
ตรงตรง
ตรงๆบ่ให้กลับ
ครับ เอาถ้าถ้าวงชุดบนวงตัวใดครับ
บนบัตร
อืม วง สามหนึ่งเอาเนาะพี่น้อง สามหนึ่ง
บ่ต้องกลับ
อ่าบอลตรงกลับตรงตรง
บ่ให้กลับ
ครับ จะมาบงวดเนี่ย
ผมเมื่อกี้นี้มาทั้งศูนย์หกมาทั้งเก้าสี่เลยทั้งล่างทั้งบนนะ
อืม อ่า เอาเนาะพี่น้องเนาะจะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ได้อพี่น้องได้อสูตรไหม
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้
นะครับหลวงพี่ว่าอ่าปรับเปลี่ยนสูตรให้ไหม
ตามเปลี่ยนก่อน
อ่านะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าเจ็ดหนึ่งนี่หลวงพี่ก็ว่าได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ได้แล้วล่ะสิบใบ
นะครับ อืม เจ็ดหนึ่ง
<laughs> แม่น
อ่า
ยังสั่งให้เขาเจ้ายังบอกมาให้อยู่
อ่า ชุดบนสามตัวสี่สามศูนย์ ตามมักสี่สามหนึ่ง
แม่น
เน้นคือสี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
ครับผม อ่า นะครับเอานี่เบ้าเท่าก็เขียนไว้ให้ตัวยังไงแล้วท่านผู้ชมห้าผู้ใดอยากแคป แคปหน้าจอของเบ้าเท่าได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้
อ่า สูตรไหมพี่น้องวิ่งบนสามกับสี่เด่นที่สามหลักร้อยสี่ นะครับสี่สามศูนย์ สี่สามหนึ่งเน้นที่สี่สามหนึ่งนะครับสามศูนย์ สามหนึ่ง สี่สามเน้นที่สามวงกลมที่สามหนึ่งได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับวิ่งล่างเจ็ดกับหนึ่งนะครับวงกลมที่เจ็ด นะครับเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวตรงๆพี่น้องนะครับตัวรองคือ หกหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
บ่ให้กลับจากตัวอะนะ
ตรงๆ
แม่น
อ่า เอานะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับผม กราบขอบคุญขอบคุณหลวงพี่นะครับเบิ้งไว้ก่อนก็ได้พี่น้อง
อืม
ผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับผมกราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่นะครับผม สาธุ
นะ
สาธุค่ะ
พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ให้โชคให้มานให้